เรียบร้อยนะคะบัดนี้รอพร้อมเสิร์ฟค่ะ
มีหยังแหน่ก็มีต้มปลา
ต้มปลาค่ะ ต้มปลานิลแล้วก็ก้อยหอย
บอกเป็นหยังจ้าเดี๋ยวพี่กลับ
หอย
แล้วก็
อีกไม่กินดอก
ผักคะน้าค่ะ ค่ะแม่ต้อยเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิมาพาเฮ็ดกับข้าวอีกคือเก่าค่ะเฮ็ดกับข้าวให้แดนเซอร์ให้นักดนตรีแล้วก็ให้ไอ้เครื่องเสียงค่ะ
คอนวอย เพราะว่ามื้อนี้เรามีไลฟ์สด
กินกินนำกันหมดทุกคนค่ะแต่ว่า
ในน้ำในน้ำตาลค่ะน้ำตาล
สิเฮ็ด หนักแหน่จักหน่อยมื้อนี้ค่ะ เชิญค่ะ มาดูกันว่าเราทำอะไรนะคะ
ผมจะรัว
ใส่หลายไม่ใส่ก็แบบ โอ้ยไอแมน
นะ
จะใส่อีหยังจะหูบ่ว่าดึงนี่กระปุกหน่อยนะผงชูรสกระปุกใหญ่นะน้ำตาล
ไม่รู้
ค่ะ
โอ้โหอยู่
ยังไม่โอ๊ยโอ๊ยแสบ
ถ้าเกิดรักไปไหน
ตายโอ๊ยพี่น้องเดือดปีดแสบปีดตอนนี้ซอยกันเฮ็ดค่ะซอยกันเฮ็ดกับเขาวสามคนค่ะ
ผู้ใดนี่
ผู้ใดนี่
สวัสดีค่ะน้องแมนเฮียยุทธค่ะ
สวัสดีค่ะมาสฮอตค่ะ
อุ้ยค่ะเพราะว่าโอ้ยแดกเราทวนๆอยู่ไม่ไม่มากมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮอดฮอดจะเฝ้าจะเฝ้าเดี๋ยวล้างมันก็สิเดี๋ยว
นี่หยัง
โอ้ยสิจาม
ไว้คนน้ำนี่เดี๋ยวสิล้างให้
ไม่มากแล้วมัน
ต่อไปนี่ก็สิเป็น <coughs> โอ้ยผิวบักพริกนะนี่แต่สิยาม
ไปช่องอะไร
น้ำขึ้นลายใช่ไหม
ต้มปลาค่ะ
อืม
ต้มบ่
นี่คือปลาที่จะต้มล้างเกล็ดมันออกจักหน่อยเพราะว่าซื้อมาจากตลาดเพิ่นบ่ได้ล้างให้เฮามันมีเกล็ดค่ะต้องมาล้างจักหน่อยคุณบางคนว่าล้างออกมันสิข้าว
รอบรถ
หัวโผล่โอ้โห
ข้าวเดียวหมดค่ะสำหรับแม่ต้อย
กินแล้วผมโลนหมดเลย
แม่ต้อยล้างปลานี่บ่แม่นข้าวคือเพิ่นว่าเด้ข้าวเดียวหมด
ไม่เปลี่ยนหรอก อร่อยมากค่ะ
เพิ่นว่า
เอาน้ำตาลใส่อีก
อย่าล้าง บ่ล้างบ่ได้ค่ะมันมีเกล็ดมันเพราะว่าเพิ่นคั่วให้เฮาเฮาต้องล้างออกจักหน่อยค่ะบัดนี้เฮาก็เฮาต้มน้ำซุปแล้วนะคะเฮาก็สิเอาปลาลงใส่ค่ะ
เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง
ต้มปลา
เบื้องหลังเบื้องหลังไม่ต่อยท้ายคลิป
มีเบื้องหลังอีกสิเอาลงแห้งบ่ได้เดี๋ยวมันสิฟงใส่
เสร็จแล้วหนึ่งเมนูแม่พักยังอยู่บ้านนี่โอ้ยคุณเนี่ย
ใส่ ใส่อยู่
แม่ไหน
ใส่ต้นหอมมาห้อยหนามัน
ต้นหอมใส่ ทางแล้ว
บ่ายแห้งบ่ได้ ลง หม้อบักย้ายต้ม ไม่ได้ กินให้ออกก่อน
เอาใส่ซ้ำนั่นสิบ่
ฮะ
ออกมา
เดี๋ยวค่ะ
ร้อยแปดคนเบิ่งเร็ว สวัสดีครับร้อยแปดคนดู
ก็ได้สดบ่ ค่ะ ระหว่างการที่รอหม้อปลาเดือด พี่น้องมาเบิงนี่มีเมนูนี่อีกอันหนึ่ง ป่นกำปูค่ะกำปูหน้าบ้านเฮา ปูนาขา ขาโบเคนะคะ นี่คือสิป่นกำปูอีกแล้วก็ลวกผัก แนวกินบ้านเฮาแบบแซ่บ โอ้ย นี่แน่ละพี่น้องเป็นจะแซ่บคักบ่ ปนค่ะปน ค่ะรอรอ รอตอนต่อไปว่าที่ป่นกำปู
ข้าขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ใครสนใจใน
นี่คือเมนูต้มปลาแล้วนะคะ ยังมีก้อยบักหอยค่ะ
ในขายของพ่อเด็กคือ เข่ากินแรงนะครับ
ก้อยบักหอย
อย่างก่อนแม่ต้อยมักม่วนกว่านี้
แล้วก็
เบอร์ไลน์มาที่ไร
ผัดคะน้าค่ะ อีกเมนูหนึ่งก็คือ
แม่มาเบอร์แล้ว
โอ้ที่มีหลายช่องครับบ้านนี่
ต้มปลานะคะ เดี๋ยวต้มปลากำลังสุกค่ะ
ช่องไหนแน่น่ะ
สอบไม่ต่อยก็สอบพี่แก้ว
ช่องโคตรกระตาแต่ว่าโคตรกระตาบ่เขานะคะมื้อนี้
อันนี้อันนี้
ร้อยหก
ส่งเจต้อยเขาแทน
สิบคนนี่ซื้อซื้อขนมกินพุทธตีฮอเด็กไข่ด้วยเนาะ
เดี๋ยวถ้ารออีกต้มปลากำลังสุกค่ะ
สวัสดีครับ ใครที่สนใจสบู่
ถ้าเบิ่งว่าต้มปลาสิออกมาแนวใด
add ไลน์ add เฟซโซฮอตได้นะครับผม ว้าวควรแบบก็เป็นแต่แสบแต่กินกับหอม
อันนี้เป็นเมนูต้มปลานะคะเดือดบุ่มบุ่มอยู่ค่ะ
ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับสั่งได้เลยวันนี้นะครับสี่ห่อหนึ่งร้อยบาทนะครับปกติน้ำห่อหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เป็นตาแซ่บแท้ อุ้ยตาย
หรือว่าอยากสั่งดิบห่อนะครับดิบห่อลงฟรีนะครับ
ซิมก่อนเด้อพี่น้องวันเดี๋ยวซิม
สั่งตอนนี้แพ็คตอนนี้ส่งมืออื่นนะครับ
สั่งตอนนี้แพ็คตรงนี้ส่งมืออื่นนะคะ
แต่ว่าสมมติยาค่อน
เดี๋ยว
ลงมาเลยนะครับ
พอดีแล้ว
คนลงเขาจะบกไปนะครับ ผู้ใดอยากเงียอีกแล้ว
กำลังเดือดค่ะนี่คือ
เงียนะ
เมื่อนี่มีเมนูสามอย่างนี่แหละค่ะก้อยบักหอยแล้วก็ ผัดคะน้าแล้วก็ต้มปลาค่ะให้
ผู้ใดที่อยากที่แบบ
ลูกเต้ากินให้ทีมงานกินค่ะ
สีสร้างคู่ก็สบู่ก็ได้นะครับผมสบู่ก็ก็ละสามสิบเก้าบาทสามก้อนหนึ่งร้อยบาท
หรือว่าจากขนมจีนสิบห่อนะครับแถมสบู่หนึ่งก้อนนะครับ
สั่งแล้วมี
แถมเนาะเมื่อท้ายแบบ
จากกระจกใจที่ละ
ขายหมุนป้าหมุนดวงไป
มันไปใส่
เขาเรียกอะไรนะคะ
ก้อยบักหอยค่ะ
ถ้าเป็นแซ่บแต่ว่าต้ม
ก้อยแบบหอยนะครับ
เป็นตาแสบบ่
ปลานิ่น แซ่บ แต่ว่าแซ่บบ่ต้องชิมก่อนอันดับแรก
ลงไปบ้าน
กินกินได้นะคะ
โอ้ยพยาบาลแบบ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
อยากลงมาให้พี่พี่กุ้งนี้ลงมาได้นะลงไป
ปลาเฮ้าก็สุกแล้วค่ะ
ลงเมืองนอกว่าเปลี่ยน
ปลาสุกแล้วก็ เอาบะเขือเทศลงจังหน่อยสีสัน ให้มันเป็นตาแซ่บแล้วก็ผักนะคะ
โอ้ยเอ่อ ตอนนี้ออเดอร์เข้ารัวๆนะครับตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปตอบแล้วพี่น้องเด้อ
เอาผักลงผักหอมแล้วก็ผักขึ้นฉ่ายใส่เพราะว่ามันสิได้มีกลิ่นหอมกลิ่นดับคาวพร้อมนะคะ
โอเคครับ
อันนี้ค่ะเป็นเมนูต้มปลาค่ะ
รอสักครู่นะครับ
นี่คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มปลาค่ะเรียบร้อยนะคะบัดในรอบพร้อมเสิร์ฟค่ะ
เดี๋ยวเรียบร้อย
มีหยังแหน่เกาะมีต้มปลา
ต้มปลาค่ะ ต้มปลานิลแล้วก็ก้อย
บอกเป็นอย่างจ้าเดี๋ยวพี่
ก้อย
หอย
กลับ
หอย
แล้วก็
อีกไม่กินดอก
ผักคะน้าค่ะ
โอเคครับ
สามอย่างค่ะพอให้ทีมงานค่ะอุ้ยต้มปลาเป็นตาแสบนะพี่น้องเนี่ยล่ะ
แม่น้ำยัง
สามอย่างยังไงคะ
โอ้ย
สามอย่างเดี๋ยวก้อยบักหอยเออผู้ละตอนของ
พูดละตอนเลย ว่าหอยพูดละตอน
ของดี ของดีมีหน่อยต้อง
เออพออยู่
ต้องกินน้ำกัน
พิษได้ว่าเข้มสักหน่อย
<laughs> ค่ะ กาพร้อมสิเสิร์ฟแล้วนะคะคือ
ฝากต้อง ฝากช่องยูทูบ แม่ต้อยนะครับแม่เจ๊ต้อยมักม่วนนะครับ
คลิปคลิป เมนูมื้อนี้ก็ก็จบเพียงเท่านี้เด้อค่ะบัดนี้ก็สิขอปิดคลิปเด้อค่ะบัดสิพร้อมไปเสิร์ฟค่ะ เพราะว่าจักหน่อยก็ ให้ทีมงานน้อง หรือลูกเต้าลูกหลานเพิ่นได้กินข้าวนะคะ กินข้าวก่อนไลฟ์สดนะคะ
ขนมจีบแล้วพี่น้องเยอะตั้งเขาไว้ได้นะครับตอนนี้นะครับ
อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะติดตามช่องแม่ต้อยคนมักม่วนได้เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สี่ห่อหนึ่งร้อยบาทนะครับ สี่ห่อหนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้วันเดียวนะ